ประเทศกัมพูชาไม่มีอะไรเลย มีแต่ขอทาน ประเทศไทยว่าประเทศกัมพูชาจน แล้วพวกมึงเอาสมอง
มึงจะไปเถียงเขาทำไม เขาบอกว่ากัมพูชายากจน เขาก็พูดถูก มันก็ยากจนกว่าไทยจริงๆ นะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะครับพี่น้อง ทางเมืองไทยเป็นวันหยุดพักผ่อน ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังก็ทักทายกันครับพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับ กะเทยเขมรยังไม่หยุดนะ ก็พยายามทำคลิปออกมาตามประสาตามความคิดอันน้อยนิดของเขานั่นแหละนะครับ ที่ออกมาตอบโต้ไทย เวลาเห็นสื่อไทยนำเสนอเนี่ย พวกเขมรหลายๆ ตัวนี่ก็จะดิ้นนะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับทุกคน ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาทักทายกัน
ประเทศกัมพูชาไม่มีอะไรเลย มีแต่ขอทาน ประเทศไทยว่าประเทศกัมพูชาจน แล้วพวกมึงเอาสมองส่วนไหนไปคิดว่ากัมพูชาจะไปทำลายประเทศไทย มึงเอาสมองส่วนไหนว่ากัมพูชาเขาเป็นคนเริ่ม ถ้าพวกมึงแบบกระหายอยากมีสงครามหนักหนา พวกมึงก็ ประเทศไทยมันเป็นแบบไหนอ่ะ แบบทำไมต้องคิดว่ากัมพูชาเป็นคนไปทำลายประเทศไทย ทั้งๆ ที่ประเทศกัมพูชาก็ประเทศประเทศหนึ่งที่
นี่แหละครับ ทุกท่าน ทุกท่านฟังแล้ว คนไทยเขาพูดผิดตรงไหน เขมรก็ด้อยกว่าไทยจริงๆ เขมรก็ไม่เจริญเท่าไทยจริงๆ เขมรก็มีขอทานมากกว่าคนไทยจริงๆ มันผิดตรงไหน <coughs> เอาแบบตรงๆ นะครับทุกคน สื่อไทยเนี่ย สื่อไทยนี่มีอิทธิพลต่อเขมร ต่อ สปป.ลาว นะครับ สังเกตไหม เวลาสื่อไทยนำเสนอทุกๆ ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบ ไม่ว่าจะเป็นเฟซ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสังคมออนไลน์ สื่อทีวีของไทยใดๆ ก็แล้วแต่ เวลานำเสนอนี่มีผล มีอิทธิพลต่อชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเขมร แล้วก็พวกมนุษย์ถ้ำใน สปป.ลาว ก็จะออกมาดิ้นตลอดเวลานะ ก็จะมีความกลัว กลัวกระแสจะลุกฮือบ้างอะไรบ้าง กลัวประชาชนคนในประเทศจะตื่นตระหนกบ้างอะไรบ้าง พวกนี้นะครับ พวกนี้ไม่เคยเจอสื่อในประเทศเสรี ก็จะพยายามเซนซิทีฟ ตกอกตกใจนะครับ อย่างเช่นนะครับ ที่ทุกคนเห็นไหม ข่าวในประเทศไทย ที่มีการพาดหัวข่าว เอาง่ายๆ สื่อท็อปนิวส์ พูดตรงๆ นะครับ ที่เขามีการพาดหัวข่าว ทหารลาวประมาณ 5,000 คน 5,000 นายเนี่ย ประชิดชายแดนเขมร เรื่องปัญหาเขตแดน เคลื่อนกำลังพล เขาก็จั่วหัวข่าวแรงๆ ใช่ไหมครับ พวกมนุษย์ถ้ำในลาวนี่ก็ดิ้นออกมาตอบโต้ ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะปะทะกัน <coughs> แค่เคลื่อนกำลังพลไปที่ชายแดนเฉยๆ นะครับ ส่วนเขมรนะครับ ไอ้คนนี้เห็นไหม ลีหงเนี่ย ลีหง ลีหงนี่ก็เป็นนักการเมืองนักธุรกิจเขมรที่ประจำในประเทศลาว ก็ทำคลิปออกมาเป็นภาษาลาวตอบโต้สื่อไทย ว่านำเสนอเนี่ย พยายามยั่วยุให้เขมรกับลาวนี่ทะเลาะกันนะครับ อันนี้ผมกำลังพูดถึงว่าสื่อไทยเนี่ยมีอิทธิพลต่อคนกลุ่มนี้เป็นอย่างมากนะ คนกลุ่มนี้รู้ว่าสื่อไทยไม่มีความจริงสำหรับเขา แต่เขาก็ยังดูสื่อไทย นึกออกไหมครับ เขาไม่มีปัญญาที่จะดูสื่อในประเทศของเขา เพราะมันไม่ได้สร้างสรรค์ มันไม่ได้ดึงดูดความสนใจให้กับเขาเข้าไปดูไง ไอ้พวกเขมรจำนวนมากนะครับ ลาวแดงหรือมนุษย์ถ้ำเนี่ย ดูสื่อไทยนะ แต่โจมตีสื่อไทยนะฮะ คือจะมาคอนโทรลสื่อไทยได้ยังไง ก็เราก็ต้องเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เสรีภาพ สื่อเขามีสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอ การนำเสนอข้อมูลที่เขาได้มาประมาณไหน เขาก็นำเสนอประมาณนั้น เขาไม่จำเป็นจะต้องส่งข้อมูลข่าวทั้งหมดเนี่ย ต้องผ่านกระทรวงวัฒนธรรม ให้รัฐบาลตรวจสอบก่อนค่อยเอาไปนำเสนอได้ เหมือนในประเทศลาว เหมือนในกัมพูชา มันก็คงจะไม่ใช่อย่างนั้น ผมก็อยากจะฝากถึงนะครับ พวกเขมร แล้วก็พวกมนุษย์ถ้ำใน สปป.ลาว พวกคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ย ผมว่าพวกคุณน่าจะชินได้แล้ว น่าจะปรับตัวได้แล้วกับสื่อในประเทศไทย เกิดมาก็ดูสื่อไทย เสพสื่อไทยมาโดยตลอด ยังไม่ชินอีกเหรอครับ คือประเทศไทยเนี่ยเขาอิสระนะ เขาไม่ได้ควบคุมจากรัฐบาล เราก็ต้องเข้าใจตอนจะให้นำเสนอถูกใจเราทุกอย่างในประเทศลาว ในเขมร เรามีสิทธิ์เราก็ไม่ต้องดู ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีมูลความจริง แต่อย่าพยายามเลยครับ มันสู้สื่อไทยไม่ได้ เพราะสื่อไทยยังไงคนก็ดูเยอะกว่าสื่อในประเทศลาวและเขมร แม้กระทั่งเขมรหลายๆ ตัวก็ยังมาดูสื่อไทย พวกคอมมิวนิสต์อื่นก็มาดูสื่อไทยนะครับ สรุปง่ายๆ นะครับ สื่อไทยมีอิทธิพลครับ ยอมรับความเป็นจริงเถอะครับ ว่าเวลาเขานำเสนอในแต่ละอย่างเนี่ย พวกมึงก็ดิ้นแล้ว เพราะพวกมึงไม่เคยดูสื่อในประเทศตัวเองเกิน 5 นาทีไง มันก็ดูแต่สื่อไทย มันก็เลยเข้าเส้น เวลาเขานำเสนอไม่ถูกใจแล้วพวกมึงก็ช็อกไง ออกมาดิ้นพล่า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 นนะครับ หาว่าไม่มีมูลความจริงอย่างนั้นอย่างนี้ มันมีการเคลื่อนกำลังพล แต่จะยิงกันหรือไม่ อันนี้ผมไม่ทราบ แต่ถามว่าทหารลาวมีการเคลื่อนกำลังพลไหม ไปที่ชายแดนลาวกับกัมพูเชียหรือเขมรเนี่ย มันมีอยู่แล้ว เพราะว่าช่วงนี้มีการแบ่งปันเขตแดนกันอยู่นะ เวลาจั่วหัวข่าวก็อย่าไปเซนซิทีฟมากนะครับ เราไม่ใช่คนอินโนเซนต์ขนาดนั้นนะ <coughs> โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ ทักทายกันวันหยุดพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว สบายดี สวัสดีครับ